ปัญหาข้อที่ 14 อธิบายและตอบปัญหาเรื่องจริงหรือไม่ที่หมาเห็นผีแล้วต้องหอน กับเรื่องความค้างคาใจของคนตายยังวนเวียนอยู่ในบ้านนั้นและทำเสียงให้คนได้ยิน ซึ่งตามเรื่องนั้นกล่าวว่าจะต้องมีเสียงหมาหอนก่อนทุกครั้ง เนื้อหาส่วนหนึ่งจากหนังสือปาฏิหาริย์มีได้อย่างไรโดยอาจารย์พร รัตนสุวรรณอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาจุฬาผู้แตกฉานพระไตรปิฎกบาลีและด้านสมาธิวิปัสสนาอธิบายเรื่องของเอสเทล โรเบิร์ตส์ชาวอังกฤษผู้มีชื่อเสียงด้านสัมผัสพิเศษว่าเป็นจริงได้แค่ไหนเพื่อเข้าใจเรื่องกรรมและภพชาติได้ถูกทางแนะนำให้ฟังตั้งแต่บทนำจะทำให้เข้าใจภาพรวมและที่มาได้ดีขึ้นนะครับเสียงอ่านโดยอริยคุณร่วมจัดทำโดยครอบครัวงามสุริยพงศ์ ปัญหาข้อที่ 14 เสียงสุนัขหอน ในหนังสือการติดต่อวิญญาณหน้า 155 เอสเทล โรเบิร์ตส์ได้กล่าวไว้ว่า ในเดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช 1935 ดิฉันได้รับเชิญให้ไปสืบสวนดูบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่ามีปีศาจวนเวียนหาเอกสารที่หายไปอยู่ตลอดเวลา บ้านหลังนี้อยู่ในเซอร์เล่ ผู้เป็นเจ้าของเป็นนักธุรกิจที่มั่งคั่งอาศัยอยู่กับเลขานุการและแม่บ้านของเขา นับตั้งแต่เขาได้ครอบครองบ้านหลังนี้เป็นต้นมา ก็ได้ถูกรบกวนอยู่บ่อยๆโดยมีเสียงแปลกประหลาดปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว แล้วเรื่องเช่นนี้ก็ทวีความรุนแรงและถี่ขึ้นทุกที จนผู้คนอยู่ในบ้านนั้นเริ่มรู้สึกว่าไม่สามารถจะอยู่ต่อไปด้วยความสงบสุขได้ บ่อยครั้งทีเดียวผู้เป็นเจ้าของบ้านต้องสะดุ้งผวาตกใจตื่น ในเมื่อได้ยินเสียงสุนัขอัลเซเชียนที่เข้าให้อยู่ในห้องเดียวกันนั้นส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างน่ากลัว และทุกครั้งหลังจากที่การหอนอันโหยหวนนั้นได้หยุดไปแล้ว ก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาวนเวียนอยู่ในที่หลายแห่งซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่เลย ตัวเลขานุการเองก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่นหลายครั้ง ในเมื่อเห็นหน้าปีศาจจ้องมองดูเธอในท่ามกลางความมืด ตัวแม่บ้านเองก็มีเรื่องที่น่าเสียวสยองเช่นเดียวกันนี้เหมือนกัน สรุปความแล้วก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศของบ้านหลังนี้ก็ไม่สมควรที่มนุษย์จะอยู่เลย จากเรื่องที่เอสเทล โรเบิร์ตส์ได้กล่าวไว้นี้มีปัญหาที่น่าสงสัยอยู่หลายอย่าง เช่น ทำไมคนในบ้านจึงได้ยินเสียงเดินของโอปปาติกะ และบางทีก็ได้เห็นภาพด้วย แต่เนื่องจากปัญหาอย่างนี้ได้เคยตอบมาแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่อธิบาย ปัญหาที่ควรจะอธิบายมีอยู่อย่างเดียวคือ เหตุไรสุนัขจึงหอนในเมื่อมีโอปปาติกะเข้ามาใกล้ การที่สุนัขหอนนั้นเป็นเพราะมันเห็นแล้วเกิดความกลัว หรือว่าเป็นเพราะเหตุอะไร แต่ตามความเข้าใจของคนทั่วไปนั้น ถือว่าสุนัขหอนในเวลากลางคืนก็เพราะมันเห็นผี เรื่องนี้ข้าพเจ้าเองก็สงสัยจึงได้เรียนถามท่าน และท่านก็ได้ตอบว่า การที่สุนัขหอนนั้นไม่ใช่เพราะมันเห็น แต่เพราะมันได้รับความสั่นสะเทือนที่มาจากกระแสวิญญาณของโอปปาติกะ ในทำนองเดียวกับเมื่อสุนัขได้ยินเสียงระฆังตี เสียงที่เข้าไปในหูของมันนั้นได้สร้างความเสียวสยองให้เกิดขึ้นแก่มัน จนกระทั่งมันทนไม่ได้จึงได้หอนออกมา โดยธรรมดาประสาทของสุนัขมีความไวมากและจำแม่น เพราะฉะนั้นจึงสามารถใช้สุนัขตามล่าสัตว์หรือใช้ตามหาผู้ร้ายได้ดี เพราะประสาทของสุนัขมีคุณสมบัติพิเศษนี่แหละ เวลาโอปปาติกะเข้ามาใกล้ มันจึงสามารถรับความสั่นสะเทือนอันนี้ได้ และรู้สึกเสียวสยอง หรือพูดอีกนัยยะหนึ่ง คือรู้สึกไม่สบายจนทนอยู่ไม่ได้จึงได้หอนขึ้นมา คำอธิบายของท่านนี้ รู้สึกว่ามีเหตุผลน่าเชื่อทีเดียว หมายเหตุผู้อ่าน ขอเล่าประสบการณ์ตรงสักอย่างนะครับ สมัยก่อนเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้กับวัด ทุกก่อนนอนนั้นจะต้องสวดมนต์ยาวเป็นประจำ ก็มีเรื่องน่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า ทุกครั้งที่แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล จะมีเสียงหมาหอนไล่มาตั้งแต่ที่วัดจนมาถึงซอยที่อาศัยอยู่ ซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับว่าทำไมต้องหอนตรงเวลา และเหมือนกับมีอะไรสักอย่างกำลังเดินทางจากที่วัดมาจนถึงบริเวณตึกที่ผมอาศัยอยู่นั้น แล้วระหว่างนั้นก็เกิดเสียงหมาหอนรับเป็นช่วงๆตั้งแต่หน้าวัดจนมาถึงบริเวณใต้ตึกและมาตรงเวลากับตอนที่อุทิศส่วนกุศลด้วย ในเรื่องของเสียงเดินและเสียงของวิญญาณที่มาทำให้ได้ยินนั้น ส่วนตัวแล้วไม่สงสัยนะครับเพราะว่าเจอมาเยอะมากเจอมาจนไม่กลัว แต่รู้สึกตกใจหรือกลายเป็นรำคาญซะมากกว่า ให้ลองคิดนะครับว่าเราอยู่ในห้องของเราดีๆแล้วมีคนที่เราไม่ได้รับเชิญเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยความรู้สึกรำคาญในคนที่เข้ามานั้นก็ไม่ต่างกัน ในเรื่องของการเชิญวิญญาณนั้น ในรถในบ้านที่เป็นของเราจริงและสร้างขึ้นมาใหม่นั้น จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับถ้าเราไม่เรียกเขาเข้ามาเขาก็เข้าไม่ได้ ไม่ต้องจุดธูปอะไรทั้งนั้น เขาจะเข้ามาได้ตราบที่เราอนุญาตให้เขาเข้ามา ท่านว่ายกเว้นเจ้ากรรมนายเวรที่ถึงแม้เราไม่อนุญาตก็เข้ามาอยู่ร่วมกับเราได้ด้วยผลกรรมในอดีตที่เปิดช่องให้เขาเข้ามา ในเรื่องนี้ก็ขอฝากไว้เรื่องนึงนะครับว่าถ้าญาติพี่น้องเราตาย เราไม่ต้องรอทำพิธีอะไรทั้งนั้น สามารถเรียกกลับบ้านได้เลย ทำเหมือนว่าเขายังมีชีวิตเปิดประตูก็เรียกแต่ต้องเอ่ยชื่อให้ชัด เพราะไม่อย่างนั้นถ้าสักแต่ว่าพูดลอยๆว่าให้ตามมาให้ขึ้นรถ บางทีก็ทำให้ผีหรือวิญญาณอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องสามารถขึ้นและตามมาได้เช่นเดียวกัน และทางที่ดีเมื่อเรียกกลับบ้านแล้วก็ควรหาเวลาอธิบายให้เขาเข้าใจ บอกเขาให้ทราบว่าตายไปแล้วให้หมดห่วงกับเรื่องทางโลกให้ไปรอบนสวรรค์อยู่บนสวรรค์ให้สบายก่อน แล้วเดี๋ยววันหนึ่งพวกเราก็จะตามไปเจอกันเองที่นั่น ซึ่งการทำแบบนี้อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องให้วิญญาณเขาเร่ร่อนอยู่ในบริเวณนั้นและให้ตัดห่วงอาลัยจากโลกนี้ได้ง่ายขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเขามากที่สุด ในเรื่องการปฏิบัติตัวต่อคนตายนั้นแนะนำให้ฟังจากหนังสือชุดแววเสียงสวรรค์และในชุดโลกทิพย์ ซึ่งเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย และที่ดีที่สุดก็คือจะมีประโยชน์กับคนที่เพิ่งตายได้อย่างแน่นอน ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ